ถึงแล้วเหรอ เฮ้ย ถึงแล้วเนี่ยเจ๊ทำนัดเอาไว้มาแล้วจ้า พี่ ใช่ลูกค้าเหรอ
เจ๊แน่ใจนะว่าลูกค้าปักหมุดถูกอะ
ด้านจะปักหมุดถูกพี่ข้างบนทำอะไรกันน่ะ
เจ๊ดูรายละเอียดงานยังเขาให้มาทำเล็บหรือว่ามาทำ
อะไร
built-in
พี่ได้ติดต่อหนูปะ
ไม่น่าใช่นะครับ
ในโปรไฟล์เป็นคนมีหนวดนะนั่นพี่ก็เลยคิดว่าเป็นผัวเขาเจว่าลูกค้าปักหมุดผิดแน่เลยอ่ะ
หนูว่าไม่น่าใช่เจ๊เราไปกันดีกว่า
มะเมี่ยว
อะไรเจ๊
ประตูเหมือนกันเจว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้อุ้ยเปิดได้ด้วย
เจ๊ไม่ต้องเรียกเจ้าของบ้านหรอ
ถ้าเรียกแล้วเขาปฏิเสธขึ้นมาทำไงล่ะ
ข้างนอกร้อนมาก
เออร้อนมากร้อนมาก
เออข้างในเย็นจริงๆว่ะเจ๊ เจ๊
อะไร
นี่เราเข้ามาในบ้านเขาเลยเหรอ
หรือจะอยู่ร้อนๆข้างนอกล่ะ
เจ๊
อะไร
เจ๊รู้ไหมว่าในวงการน่ะเขาพูดถึงเจ๊ว่ายังไงกันบ้าง
มะเหมี่ยวได้ยินจากใคร
ไอ้ที่ผมแดงๆอ่ะเจ๊
อีแพท
อย่าชี้หน้าแพท
คุณนะแล้วตอนนี้เจ๊เอี้ยมอ่ะ
ใจเจ๊อ่ะมันดีแต่หน้าเจ๊อ่ะมันเหี้ย
มันก็จริงอย่างที่มะเหมี่ยวว่าชีวิตคนเรานะเจ๊
มึงอ่ะเป็นเจ๊
เราเข้าไปบ้านลูกค้าเลยดีกว่าไป
เจ๊แต่เข้ามาอย่างเงี้ยไม่ต้องกดกงกดกิ่งไม่ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านเลยเหรอ
ถ้าขอเขาก็ไล่สิเข้าไปนั่งมึนๆเลย
โอ้ย
เข้ามาข้างในบ้านก็เย็นสบาย
เจ๊
เอาไปไหนมา
หนูขึ้นไปดูข้างบนมามีของให้เอาเต็มเลย
แล้วได้เอามาไหม
ไม่ได้เอาก็หนูลงมาชวนเจ๊นี่แหละ
เอารองเท้าไว้ข้างบนเสียมารยาท
ได้เหรอเจ๊
เออ
โอ้ย
ที่วางรองเท้า
ได้ไหมเจ๊
เอามือมา
เอาไปทำอะไรเจ๊
ซ้อมตัดเล็บ
เจ๊จะมีพื้นฐานทำเล็บบ้างปะเนี่ยเจ๊มารับทำเล็บตามบ้านเนี่ยเจ๊รู้จักไหมผงอะคริลิกน้ำยาประสานต่อเล็บสไตล์รัสเซียสไตล์เอเชียญี่ปุ่นเกาหลีเจ๊ทำเป็นหรือเปล่า
เจ๊ตัดเล็บขบเป็นแล้วก็ตาใบเล็บ
คุณสองคนเข้ามาในบ้านได้ไงคะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ยายค่ะ อันนี้นีโมเองนีโมเป็นเจ้าของบ้านนี้แล้วคุณพี่เป็นใครคะ
นีโม่เหรอ
ค่ะ
เจ๊หนูเคยเห็นเด็กกับมันเหี่ยวเฉพาะตอนเกิดนะ หรือว่าน้องป่วยเป็นโรคฮัตจินสันวะเกิดมาแล้วแก่เลยอะ
นีโมตกเปค่ะตอนเด็กๆหน้ายู่เลย
แต่มีอย่างเดียวที่ดูเด็กอะ
อะไร
คือนมยังไม่ขึ้น
แล้วโม่หนูไปเอาชุดใครมาใส่ทำไมดูโป๊จังเลยอะ
ของยายค่ะ
ไม่หน้าของยาย
หน้าได้ยายหน้าเหมือนคุณยายค่ะ
หนูเกิดมาแล้วแก่เลย
คือมึงเป็นใครมึงออกบ้านกูไปเลยไหมคะ
โม่
ฮะ
มีผัวยัง
อุ๊ยหนูเพิ่ง12ยังไม่มีแล้วค่ะผัว <laughs> พี่มีผัวกันหรือยังคะ
โม่ดูใกล้ๆหน้าเหมือนเพียงตีนเต่ามากเลยอะ
ตีนเต่าจริงๆด้วย โม่ไม่รักษาเพียงหน่อยเหรอ
ถ้าพี่สองคนจะให้โมเล่นบทนี้แล้วมาบูลลี่หน้าโม
แป๊บหนึ่งโม
เฮ้ยคุณสองคนบุกรุกบ้านฉัน พี่อาเลี้ยวพี่อาเลี้ยว
แป๊บหนึ่งอยู่ดีก็แก่เลยเหรอเมื่อกี้ยังเด็กอยู่เลยน่ะ
พี่อาเลี้ยวพี่อาเลี้ยว
เจ๊คนนี้ป้าที่นัดไว้อะ
ในโปรไฟล์เป็นผู้ชายนะ
เจ๊แต่เขาสวยนะหน้าเหมือนอุ้มลักขณาเลย
อุ้มลักขณาเมื่อก่อนสวยกว่านี้เยอะ ตอนที่เจอมา10-20 ปีก่อนนะสมัยอีลำเจียกไม่ใช่ทรงนี้นะ
เขาดูนาฬิกาบ่อยมากเลยนะเขานัดใครมาหรือเปล่า
นัดจีนี่แหละเจ๊ว่า
ขอโทษนะคะใช่ร้านที่นัดกันมาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเรามาจากหวีเล็บสวยสโลแกนของเราคือ
เล็บสวยด้วยหวีค่ะ
เล็บสวยด้วยหวีค่ะ
โอ้ชื่อเพราะมากเลยค่ะ
เมื่อกี้น้องหรือแม่คะ
อุ้ยน้องสาวแอเรียลเองค่ะชื่อว่าน้องนีโม
อันนี้นีโม่เองหน้าได้ยายหน้าเหมือนคุณยายค่ะ
เจ๊ถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ
เดี๋ยวทำความสะอาดเล็บแป๊บนะคะ
เจ๊เล็บลูกค้า
แต่ว่าทำเล็บเตียงก็ดีเหมือนกันนะคะสภาพแบบเยินมากเลยอะค่ะนี่เป็นเจ้าของร้านทำเล็บจริงๆเหรอคะเนี่ย
คุณแอเรียลคะ
คะค่ะ
ถอดพวกโลหะออกได้ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นประจุไฟฟ้านะคะอันตราย
อ๋อไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะปกติไม่เคยถอดเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
เจ๊ทำอะไรอะ
สะกดจิตจะถอดโลหะออกก่อนนะคะ
ถอดไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวไฟมันช็อตนะคะ
เจ๊ได้ผลจริงว่ะ
เจ๊เอาแหวนเพชรก่อนไอ้ตะปูเดี๋ยวมันจะเกี่ยวนะ
ต้องทำนะคะ อุ้ยโอ้ใช่ค่ะแล้วมันมีงูด้วยงูจะกัดหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้ยงูฉก
ต้องรีบถอดนะคะต้องรีบถอด
งูต้องฉกแน่ๆเลยโอเคค่ะ ใส่ไม่ได้ค่ะ
ตะปูจิ้มอีก ขออนุญาตทำเล็บเท้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตต่อเล็บให้เลยค่ะ
เหมือนเล็บตีนไก่เลยค่ะโอ้ย fashionable มากคือแบบไม่เคยเห็นเล็บอันไหนที่มันสวยงามมันเรียวยาวนี่มันกำลัง
แย่ ธรรมชาติ
in trend ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทาเท้า7สีนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าเท้าเจ็ดสีมณี700,000คนกันเอง700,000พอค่ะ
ถูกมากเลยนะคะเอาทุกเล็บเล็บละสีนะคะ
ถอดไอ้นี้แป๊บนึงนะคะเล็บเก่ามีปัญหา
นี่มันไม่ใช่ที่ถอดเล็บนะคะเดี๋ยวเล็บมันเซ็ตผ้าหมดเลยนะคะเนี่ย
เจ๊เติมเจ๊เติม
โอ้
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะกิจการ
ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอะค่ะ มันคือกลิ่นอโรมาเหรอคะ
ใช่
โอ้หอมชื่นใจมากเลยค่ะอโรมา
ไปเท่าไหร่หรือคำนวณตังค์นี้ใช่
หนูว่าตีกลมๆให้สิล้านหนึ่งเหมาลูกค้าไป
ฮะล้านหนึ่ง
ทานแล้วค่ะ1 ล้าน
โอ้บ้าเหรอคะทำเล็บที่ไหนได้1 ล้านบาทใครจะเอาเงินมาจ่ายล่ะคะไม่อยาก
เจ๊
หนูเอาโทรศัพท์ลงมาโอนตังค์ให้เขาหน่อยแล้ว
ใช่ไหมคะ
ไม่เคยเจอร้านเล็บไหนมันถูกขนาดนี้เลยอะค่ะ
ถอดเล็บอีกทีค่ะ
จริงๆราคานี้ค่ะถูกมากเลยนะคะใช่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ
ฝั่งนี้เสร็จแล้วมะเหมียวพี่ปวดฉี่ห้องน้ำยังอยู่ชั้น3ไหมคะ
อ๋ออยู่ชั้นเดิมเลยค่ะเดินตรงขึ้นไปซ้ายมือค่ะ
ดูแลลูกค้าดีๆนะ
ได้ค่ะ
ตามสบายนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยว
Take your time
มันไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณไปเรียกมันมาทำเล็บได้ยังไงอีเนี่ย
ทำไมล่ะคะ
มันไม่ใช่ช่างทำเล็บมันเป็นช่างก่อสร้าง
ฮะจริงเหรอคะ
คุณไม่เห็นสภาพรถตู้ที่มันนั่งมาหรอ รถตู้เหี้ยขนาดนั้นมันเอาเก้าอี้อะสวยๆอะไปนั่งมันมโนว่าเป็นรถ VIP
โอ้
แล้วให้หนูขับมา
จริงด้วยฉันก็ว่ามันแปลกๆนะ
คุณรู้ไหมว่าอีนี่มันเป็นหมอผี
หมอผี
มันดังมากตามตะเข็บชายแดนอีเนี่ยมันทำของ
ว่าแล้วฉันน่ะนั่งแล้วชอบแบบมึนๆหัวยังไงก็ไม่รู้อะ
มันเป็นผีเป้ามันเป็นผีโพง
ตายแล้ว
มันไม่ใช่คนมันชอบกินของเน่าของเหม็นที่เมื่อกี้คุณ แล้วคุณเหม็นเหม็น
นั่นแหละตายแล้วมันขึ้นไปข้างบนอะมันทำของใส่ฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยตายห่าแล้วคุณพี่หน้าเทามาก
จริงเหรอ
พี่ ใจเย็นๆคุณพี่ตั้งสติก่อนหนูว่าไม่ได้แล้วพี่ต้องไปทำพิธีหนูรู้จากอาจารย์ที่เขารับถอนของของพี่ต้องทำประมาณ10อย่างอย่างละ700,000ประมาณ7 ล้านพี่ไหวไหม
แล้วของมันจะออกไปหรือเปล่าหน้าฉันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
มันเริ่มข้างบนพี่มันเริ่มม่วง
อ๋อมันเริ่มมัว จะเริ่มมัวแล้วเหรอ
ใช่พี่
100 ล้าน100 ล้านอยู่ไหม
หนูว่าน่าจะอยู่
โอเคเอาโทรศัพท์มาจ้าต้องเละแน่นอน
ขอโทษนะคะชักโครกมันกดไม่ได้อะค่ะ มึงด้วยอีมะเหมียว100 ล้านกูอะ
เดี๋ยวหนูโอนให้ค่ะเจ๊
ได้ <laughs> เมากูกันดีดีทำเล็บกลับได้แล้วนะคะเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณเดี๋ยวโอนตังเรียบร้อยเนาะ
ได้ค่ะโอนตังให้นะคะ
อีเหมียวกล้ามไปแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้เจ๊ก็ได้ตั้งเยอะอ่ะพาหนูไปกินข้าวบ้างดี
เจ๊สั่งให้แล้ว
LINE MAN มาแล้วครับ
อะไรนะลูก
LINE MAN มาแล้วครับ
น่ารักมากเลยอ่ะลองพูดว่าถูกสุดทุกวัน
ถูกสุดทุกวัน
ยิ้มด้วยยิ้มหวานๆลดซ้อน6ต่อ
รถซ้อน6ต่อ
พูดต่อเนื่อง
LINE MAN มาแล้วครับ ถูกสุดทุกวัน รถซ้อน6ต่อ
ต่อที่1โค้ดลดเพิ่มใส่โค้ด LINE MAN ลดสูงสุด 50% ไม่มีขั้นต่ำต่อที่2โปรเดือดเริ่มต้น19 บาทต่อที่3ส่งฟรี0 บาททุกมื้อต่อที่4โบนัสสั่งเยอะลดเพิ่ม20 บาทต่อที่5 LINEMAN VIP สมัครวันนี้ใช้ฟรี1เดือนพร้อมโค้ดลดสูงสุด 1,500 บาทต่อที่6 LINE Pay จ่ายปั๊บรับ point ลดสูงสุด150 บาทชื่ออะไร
ชื่อทีเจครับ
ชื่อทีเจ เจอยากกินเจ
อ้าวกินเจเลยเมื่อกี้สกี้หมูอยู่เลย
ไม่กินเจถือศีลกินผักแล้วกินได้ไหม
ได้ครับ
ให้กินเหรออายุเท่าไหร่
19ครับ
ย่าง18ย่าง19
19ย่าง20ครับ
คุกไหม
คุก
คุกนะ
กินผมไหมครับ
ว้าย
แต่คุกนะครับ
ว้าย
ขอโทษนะครับ
ขอโทษเรื่องอะไร
เผื่อผมเล่นไม่ดีครับ
เล่นดีมาก
ครับ
หน้าตาดีมาก
ขอบคุณครับ
กินได้ไหมอะ
ไม่ถึงกินเจ
พอได้แล้วพอได้แล้วพอได้แล้วเนาะพอได้แล้วค่ะพอได้แล้วไปได้